ห้วยไปใส่เบิดว่าไทเฮือนนี่อยู่บ่นอตาตาฮิโน่ ตา
พ่อไม่อยู่ไปข้างนอก
อันว่าสิมายืมหวิงน้ำเหล้าแหมหาให้แน่ใหญ่
ฮะ ยืมอะไรนะ
หวิงแหมหวิง
อะไรหวิงคืออะไร
โอ้ยนอ สวิงแหมสวิง
อ๋อสวิง
เออแม่นแม่นแม่นมีบ่
แฟนอยู่หลังบ้านโน่น
เออเออเอาให้ข่อยแน่สั่น
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปซ่อนอยู่ทางตีนบ้านนี่ล่ะ
ฮะ
แม่นหยังอีก
จะเอาไปทำอะไรนะ
โอ้ยเอาไปซ่อน
สวิงเนี่ยนะ
เออ
จะไปซ่อนทำไมใครจะมาขโมย
เอาให้แน่
เห็นแฟนอยู่นี่มาเป็นปีแล้วเก่าก็เก่าขาดก็ขาดใครจะมาขโมยแค่สวิงบ้าป่ะ
โอ้ยนอเบื่อกับลูกพ่อใหญ่อันนี้แท้นอ โอ้ยมันไม่ใช่ซ่อนแนวนั้น อันนั้นมันเสื่องตัวนั้น
ฮะอะไรเสื่อง
มันซ่อนแหมซ่อนมันนั่น โอ้ย ไปก็ดอก
เอ้าจะไปไหนไม่เอาแล้วเหรอ
บ่เอาละ